สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ NokiaGang.com นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ แตน Nokia X2 นะครับสำหรับรุ่นนี้เป็น รุ่นที่ต่อยอดมาจาก Nokia X นะครับ ที่ใช้ Nokia X Platform นะครับ รุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานครับ ก็เตรียมจะเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยกันแล้วนะครับสำหรับตัวกล่อง ก็จะเปลี่ยนไปออกแนวNokia Lumia 630 นะครับ Nokia Lumia 930 ซึ่งเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบนแบนลงมานะครับ จากเดิม เป็นแบบแท่งมากกว่านี้นะครับ สำหรับ Nokia X2 ก็จะมีการปรับปรุงขยายหน้าจอ ขึ้นจากเดิมนะครับ จาก Nokia X ที่เป็นหน้าจอ 4 นิ้วนะครับ เป็น 4.3 นิ้ว แล้วก็ มีกล้อง 5 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น auto focus มีไฟแฟลช LED นะครับ หน่วยประมวลผลก็จะเป็นแบบ Dual Core นะครับ ความเร็ว 1.2 GHz รวมถึงเพิ่มแรมให้มีขนาด1 กิกด้วยนะครับ เอาละ เดี๋ยว เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าภายในกล่องนี้ชุดจำหน่ายนี้มีอะไรบ้างนะครับ เปิดออกมานะครับ จุดสังเกตนะครับ รุ่นนี้ Nokia X2 เครื่องนี้นะครับ เป็นสีเขียว ตรงนี้จะมีบอกสีนะครับ สีที่จะมีจำหน่ายก็คือสีเขียว สีส้ม สีดำ และสีขาวนะครับผม ตัวรุ่นนี้จะรองรับการเชื่อมต่อ 3G ด้วยนะครับ Bluetooth 4.0 มี GPS นะครับ เพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด 32 กิกครับ และก็ มีกล้องหน้าด้วย เอาละเปิดออกมานะครับ จะพบกับตัวเครื่อง Nokia X2 สีเขียวรุ่นนี้นะครับ สังเกตว่าตรงขอบจะเป็นแบบใสๆนะครับ เหมือนกับ Nokia Asha เอาละเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเปิดออกมานะครับ ก็จะพบกับ สายชาร์จแบบ Micro USB นะครับ หูฟังแบบ Earbud สีดำนะครับ แบตเตอรี่ ความจุ 1,800 มิลลิแอมป์นะครับ ใบรับประกัน มีสกายนะครับ โทรฟรี 1 เดือนทั่วโลก และเป็นคู่มือฉบับย่อนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตัวเครื่องกันก่อน ตัวเครื่องนะครับเป็นหน้าจอ 4.3 นิ้ว สำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ ปุ่มโฮมครับ จะมีปุ่มโฮมเพิ่มขึ้นมานะครับ เอาละสำหรับ Nokia X2 นะครับ สามารถถอดฝาหลังเพื่อใส่แบตเตอรี่ได้นะครับ ด้วยการ แกะตรงนี้นะครับทีละขั้นนะครับ แล้วก็เปิดตัวเครื่องออกมานะครับ เราก็จะเห็น ช่องใส่ micro SD card นะครับ แล้วก็เป็นซิม 1 นะครับ สำหรับซิม 2 จะใส่ด้านข้างตรงนี้ นะครับ ใส่ แบตเตอรี่เข้าไป เอาละสำหรับพรีวิวและรีวิวติดตามชมได้เร็วๆนี้ครับผม